สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่น้องสายหลอน มือนี้สิมา
มาอันเดียวเนาะ
ตกเท็กซัสซ้อมมือกันนะครับ กับมีหมูมานำสองคน นักกร กับบักนัด
สวัสดีครับผม
นี่มาเบิ่งว่าผลงานมือนี้สิเป็นยังไงครับไผได้ปลาน้อยผู้นั้นเสียสามขวด
นี่
ฝากติดตามนะครับ
นะครับ
ห้าโตครับห้าโตมือนี้ มาสามคน ผู้ใดได้ปลาน้อย ผู้นั้นเสียสามขวดว่าสัน มาเบิ่งว่าสิเป็นยังไงเนาะมื้อนี้ สิเป็นสิงสนามซ้อมบ่ มาซ้อมมือในวิธีเท็กซัส มึงสิได้โตบ่เด้อ ตีแล้วเราฟังเบิ่งนะครับเนาะสิมีโตอยู่บ่ มื้อนี้คือสิหาโตยากอยู่ฝนตก ป่าถึกฝนถึกน้ำไหม กัดเลย กัดเลย กัดกัดเลยเลียนส้นวะ กัดเลยเลียนตั้มสายวะ ตีลงตึบเลย เปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนเนี่ย อันที่เขาชอบนี่นี่อันที่เขาชอบ เบิ่งสิกัดบ่เด้อ นี่ยัดไปเลยต้นทูบ ป้ามันตื่นฝนมาหน่อย ตื่นน้ำไหมไหม ปกติมองเงียบปะนี่เด้ เอาแล้วปะนี่ มีตึกมีตักแล้ว หมายแตกครับพี่น้องแมวไม่นี่หมายแตก แล้วครับกัดแล้วกัดแล้ว กัดละสายออกละสายออกละ คนจุวัดละเด้อ หนึ่งสองสามจวด หลุด โอ้ยปลาคอหน่อยว่าคือ <laughs> อ่ามันนี่ โอ้หลุด เอาไหมครับเอาไหมเอาไหม กัดเนาะครับกัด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  วัดแล้ว อืม อืม อยู่อยู่บอแบบนี้ ไง อยู่บอ นัด นัด เร็วเร็ว เร็วเร็วนัด นัด เลี้ยงเอาขืนยังไงนี่ เฮ้ยเฮ้ยหลุดซะเนาะ สามขวดมาเลย เต็มปาก
โอ้
ถ่ายรูปให้แน่นะ แมนบ่ แมนบ่นี่ ตัวที่สอง เจ้าพี่น้องเจ้า โยกมาโลดนี่
จ้า
เต็มปากเอเล่เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวดิล่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ครับผมตอนนี้ครับ ผมไปสองแต้มมาเด้อ น้าน็อตยังไม่มีแต้ม สามขวดรำไรรำไร ฝากพี่น้องติดตามให้กำลังใจนะเด้อครับ มาเบิ่งไว้สิมีแต้มเพิ่ม กันอีกบ่ น้าน็อตสิหลอดแหวไว้เด้อครับ ฝากติดตามให้กำลังใจเนี่ย ไอ้หันมายิ้มเบิ่งพ้นสีแหวอ่ะอันแน่ โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหากัน โอ้ยกรถ
โอ้ยเงือดไหล
โอ้เกาะอย่างแน่นอนบานนี่เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย โอ้โอ้โอ้ดีดใส่ตากูซะเนาะ หาปากทำไม เดี๋ยวไปก่อนเนาะ ว่ามินยศ
นั่นแน่นั่นแน่อันนี้คือปลาช่อน
เอ้ย
นี่เขาเรียกปลาช่อน
โอ้ยเงี้ยเถอะวะ อ่ะถือ
เล่นหน้าตา
ถือแล้วยิ้ม เดี๋ยวแป๊บนึง ตัวที่สอง
โอเคครับ
ของพ่อใหญ่ก่อน
ตัวนี้ตัวที่สอง ตัวนี้ตัวบักใหญ่เลยมั้ยเนี่ย
จัก จักโลจักโลเบิ่งใน gripper เบิ่ง มีบอกอยู่ จักโล สองกัว
สองกว่าครับ
<laughs> โอเคครับ
ว่าเอาบ่อยู่อ่ะ ตัวใหญ่เอาบ่อยู่อ่ะ ไปอ่ะ
เอามาเห็นอย่างนี้ ไอ้เอามาใส่กล่องมึงเขา
โอ้โห โม
มันบื้นมันบื้นขึ้นมาแล้วมึงไปจับเหยื่อยัดปากมันหรือเปล่า
เหียง โห
โอ้ยบักน็อต น็อตเดี๋ยวปลากัด ว้า หลุดซ้ำหาม หลุดซ้ำ
แก้ว
แจ้ว อ่า กัดแล้วนะครับ กัดแล้วกัดแล้วซ้ายซ้ายซ้ายเดินละ เดิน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 ลากเงี้ยเขาป้าละ ลากซ้ายเขาป้าละซ้ายไล่ซ้ายเดินละซ้ายเดินละ เอาละเด้อ จังบ่มึงจังบ่ จังบ่ ออกวะ
ออกมาไหม
ออกมาแม่ ออกมาแม่ออกมาแม่ ออกมาทำแม่ น็อตกี่ปลายนะน็อตดู จังบ่บัดนี้เอา
แก้ว
กิปเปอร์บ่มีเอาตัวนี้ละไม่มาหมองนี้นี่ นี่นะครับมิดคอ เอาเอาเบิ้งครับเบิ้งครับเบิ้งครับเบิ้งนาน็อตครับ ส่งอีกส่งอีกส่งอีกป่าผ้าเขาป่าผ้าเขาเนี่ย ดึกดึกปะ ยังดึกดึกปะ ก็ก็ก็รถ มึงจื้อบ่
แก้ว
มึงจื้อบ่
โอ้ยเจอคือว่าเนาะ
เอ้ยเต็มปากว่า กืนกืนกืน ยิ้มแน่ยิ้มแน่เอายิ้มไปแน่ ก็ได้กันมีแต่ตัวใหญ่ๆเจ้าของตกทอหำเจ้าของ เอานาน็อตกัดแล้วครับนาน็อตกัดแล้วนาน็อตกัดแล้ว เอาจังไดเอาจังไดเอาเอาจังไดสัวโอ้ยโดดโอ้ยโดดโอ้ย โอ้ยเป็นไดเป็นได พี่บาได้โกบบาดีจังวะ
จังบ่ จังบ่จังบ่
เอาคืนเอง <laughs> ซอยมาได้
แจ๋ว
เจ้า
แจ๋ว จังวะพี่น้องจังวะ
มึงจังวะยกปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เอาเหยื่อไปอีกแล้วเหยื่อกูไปอีกแล้ว
มื อ นี่ครับ <laughs> เต็มปากระวังเบ็ดระวังเบ็ด ดินนะเบ็ดสวนมือนะมึง เดี๋ยวซ้ำนี่กันครับถ่ายรูปให้กัน <laughs> นักกรโดนอีกแล้วเด้อครับนักกร เอาผมกับการ์ดเดอร์ หนึ่งสองสามจวดหลุด <laughs> โอ้โห อุ้ยน็อต ปากขาดเลย <laughs> วัดแห้งโพด ได้มาซ้ำนี่
แต่มาแต่เหงือกแจ๋ว
โอ้ยแจ๋วพี่น้อง ได้ได้ปากกันมาหน่อยๆ วัดนี่เห็นบ่นี่กัดแล้วนี่ ซ้ายเดินแล้วนี่ นี่ซ้ายเดินแล้วนี่ทรงให้ขี่ออกเลยน้อง อย่าเพิ่งตีเด้อน็อต ปลานิ่นบ่
แจ๋ว
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย คอยออกแล้วคอยออกแล้ว นี่ นี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาแล้วเด้อบาดนี้ จู ตายบ่มึงบาดนี้ ตายบ่ขุดบ่มึงขุดบ่ มึงขุดบ่ยังเงียคักๆเลยใส่ละปลา ใส่ละปลา เจ้า แม่งเอาไปขุด ขุดลงบักเลิกเลย จักแต้มครับ
สามครับผม
จักแต้มครับ
สามใหญ่ครับสามใหญ่ ธรรมดาอยู่แล้ว
มินิกะล่าแล้วเด้อครับผู้ละสามแต้ม จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แน่เด้อครับ พอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ